โอ้โหมารอต้อนรับกันเลยฮะ
แล้วรัดเข็มขัดยังพี่
สามคันสี่คันสี่คัน เดี๋ยวละ1 2 3 4 5คัน5คัน
โอ้โหเขาโกรธใครมาเนี่ย
เฮ้ยอย่าลืมแผนที่เราเตรียมกันไว้ไปถึง
ล้อกันดีๆระวังล้อกันดี
6คันแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยยิงไม่โดนยิงไม่โดน
โอ้โหเขาโกรธใครอ่ะโอ้โหทำเป็นฝูงเลยพี่
1 2 3 4 5 6 7 7คัน มาแล้วมาแล้วทุกคนมาแล้วมาแล้ว
ไกลแล้ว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 ระวังระวังมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ยิงหน่อย
โอ้ยโอ้ยผิดแผนผิดแผน
เฮ้ยไม่คุย
ผิดแผนว่ะพี่มันผิดแผน
โอ้ย
ผมขึ้นก่อนแล้วนะผมมันไม่อยู่แล้วนะ ไอ้คนยิงฟรีไอ้คนยิงฟรี
ไปก่อนแล้ว
คนยิงฟรีเลยพี่ดูดิ
ๆมาก่อนกลับมากลับมากลับมา
พี่เรามีสไนด์อยู่ไอ้พี่เรายิงได้เรายิงได้
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
เขาอยู่ป้อมปราการยิงแล้วนะระเบิด
เอ้าหายไปไหนหมดละ
ไอ้คนยิงฟรีเลยพี่ ตายตายหมดพี่ตายหมดตายหมด
ตายหมดเลยป่ะผบ.ลงไปดูที่ผบ.อยู่ไหม
พี่ผบอยู่ไหมอ่ะ
ลงหน่อยครับ
เอามีคนตายตรงรถตัวหนึ่งอ่ะ
ลงหน่อยครับ
ไอตัวผอบอมากเลยอ่ะ
ตัวผบ.มันไปไหนมาแล้วผบ.มาแล้วเสียงมาแล้ว
มีคนมามีคนขึ้นมาข้างบน
ไหนไหนไหน
ข้างบนข้างบน
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยโดนยิงกันให้หน่อยกันให้ก่อนกันให้ก่อน
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
กันให้ก่อนกันให้ก่อนอย่าโดนจับกันให้ก่อน
เจ็บเจ็บเจ็บมันเจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บ
เสียจะตาย
ตาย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  มีคนอยู่ด้านหลังคนนึง
เฮ้ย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 ล่างหลังรถ นุ่นนุ่นช่วยหน่อย
นี่ตาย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 
ตายตายตายตอนนี้ตาย
หมดแล้วปะไอ้ผบ.อยู่ไหน
ล้างผบเลยวะเนี่ยล้างลงพักวะ
ไอ้โทรหาไปไหน
บอยู่ไหนอ่ะ
เขาบอกว่าผ
นี่ไง
ผมโดนจับผมโดนจับผมหนีเมื่อกี้อ่ะ
บทิ้งเขาเลย
โอเค
ตายหมดแล้วเหรอพี่ผบอยู่ไหมอ่ะผบอยู่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อยู่ผบทิ้ง
ไปใช่เหรอผบ.ทิ้งเหรอ
เอ้า โอ้ผบไม่รักลูกน้องเลยอ่ะ
เฮ้ยปั๊มมาคนหนึ่งเด้อป้าบอกให้ผบ.มาแล้วจะแลกตัวประกันน่ะ
เออแบบนี้แหละพี่
ได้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 
นี่ขึ้นมาบนขึ้นมา
เฮ้ยมาแล้วมีคนมา เออสวย
ตาย
บอกเขาเอาผบ.มา
เอาคนไหนอ่ะ
เอาผบ.มาผบ.
ข้างบนใช่ไหมคนข้างบนใช่ไหม
มาแลกตัวประกันทั้งหมด
เอาไงเอาพี่เรียกผบมาไหม
ไอ้ผบ. มันทำเราไว้แสบเหรอ เรียกมาเรียกมาเรียกมาเอามันคนเดียวพอ เอาผบ.
นั่นแหละพี่
แลกกับทุกคน
ใช่ใช่พี่ต้องแบบนั้นแหละ
ชุบขึ้นมาคนนึง
ติดหมอมาวะพี่เอาไงอ่ะ
หมอเหรอ
ยิงหมอไหมยิงหมอเลยไหม
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
คุณ
เฮ้ย
ครับผมขอแค่ผบ.เท่านั้นครับ แล้วผมจะปล่อยพวกคุณไป
เอาผบ.มาครับ
ใช่ครับผมขอแค่ตัวผบ.เท่านั้นครับ
หมอครับเดี๋ยวเรารีบให้ครับ ผมขออนุญาตนะคะคุณหมอ
ผมผบเหรอครับ
เรียกผบ. มาครับใช่ครับ
ผบมาช่วยผมหน่อยครับเขาบอกว่าต้องการตัวผบ
บอกว่าผบ.คนเดียวแลกทุกคนครับ
เขาบอกว่าต้องการผบคนเดียวแลกทุกคนครับ
ใช่ครับ
รีบมี6เคสนะครับ
งั้นรองผบก็ต้องมาแล้วครับ
คุยเสร็จยังครับ
เสร็จแล้วครับ
นี่ไงคุยเสร็จแล้ว
อุ้ยนั่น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 พี่ด้านหลังด้านหลังนี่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 
ไหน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 
ไม่ไม่ไม่หัวสับปะรดอะตาย
ไอตัวนี้ป่ะผอ
เพื่อนเราตาย
เอ้าเชี่ยเพื่อนเราตาย
ชิบหายแล้วกูยิงเพื่อตัวเอง
ชุบดิชุบดิ
เอาชุบไม่ได้ดิ
ผบปะผบปะ
นี่แหละครับคนนี้แหละที่กระทืบผมอ่ะ
นี่
ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
เลยไอ้แก่นี่เลย
งั้นเราเอาผู้คนอื่นคุณหมอครับ
อ๋องั้น
คุณหมอครับรบกวนเอาตำรวจทุกคนไปที่โรงพยาบาลได้เลยครับ
ใช่ใช่ครับเอาผมไปกระทืบ2-3
ครับ
ทีอ่ะใต้คุกอะครับ
เหรอครับคุณผบ.
พี่เปียกเอาไงเนี่ยพี่เปียกได้ตัวมาแล้ว
เอามันไปทิ้งลงน้ำไหม
ทิ้งน้ำเลยเหรอพี่
ใช่ มันทำเราไว้เยอะไอ้ตัวเนี้ย
ใช่ใช่พี่จริงจริงจริง
ไปน้อง
งั้นผมขออนุญาตเลยนะ
ไปโท เฮ้ยเชี่ยตำรวจมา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  ไปโทรขึ้นฟูเรียไปเร็ว ฮัลโหล
ไปเร็วพี่ไปเร็วไปเร็วผมได้ตัวแล้วผมได้ตัวแล้วเดี๋ยวผมขอลองไปเหินตำรวจตกน้ำหน่อยได้ไหมพี่
ที่ผ่านแล้ว เอาสักสองเหินน่ะเอาให้หลุดเลย ได้เลยได้เลยเอาสองเหินก็น่าจะหลุด
ได้ ลองไปเหินนี้ก่อน เหินนี้แหละพี่มันต้องตกน้ำชัวร์เว้ย
จัดไป เขารู้ เขารู้ เขาเป็นอะไร
ฉลาดว่ะพี่มันฉลาดว่ะ
ตรงที่พี่มาสามารถเช่าเรือได้
ใช่เหรอพี่โอเคโอเคพี่
ใช่ใช่ใช่เฮ้ยเขาตามมาเฮ้ยเราวนกลับไหมวนกลับปะ
พี่ผมบนแบบ อะไรไม่รู้อะ
โอเค
ไอที่เช่าเรือใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่ตรงนั้นเช่าเรือแล้วเอาเขาไปโยนทิ้ง
โอเคครับน่าจะหลุดแล้วแหละพี่ตอนเนี้ย
ฮัลโหลครับผบ.กดพูดหน่อยได้ไหมครับ
ผบกดพูดได้นะผบ
ผมไม่ใช่ผบปล่อยผมไป
คุณไม่ใช่ผบ.แต่คุณเคยทำอะไรกับพวกผมไว้อะ
ใช่ครับเคยทำอะไรกับผมไว้
ไม่ผมไม่ทำอะไรตอนไหนผมทำไม่เคยทำไม่ดีนะ
ผมจะเอาคุณไปปล่อยน้ำ
ไม่ได้ครับ
คุณเอาผมไปกระทืบคุณจำได้ไหมภาพวันวานอ่ะ
คุณจำได้ไงคุณโดนกระทืบอ่ะผมไม่รู้
ไม่ผมจำได้
อ้าวแปลว่า
เรื่อง
ไงครับก่อนเหตุการณ์หน้านั้นอ่ะ
ชัดเลย ชัดเลยแปลว่าเขารู้
ไม่มีครับ
ที่ผมเห็นเหตุการณ์อะไรไม่ดีอะครับแล้วคุณก็จับผมไปขังอ่ะ
จำคนผิดแล้ว
คือพวกผมจำอ่ะพูดแค่นั้นแหละ
โอ้ย ไม่จริงครับไม่ใช่แล้วอันนี้ผมพูดแบบจริงเลยจริงๆมันมีคนแบบเหมือนผมอีกคนนึง
ถือว่าคุณรับพอไป
จะเขาแบบจมดิ่งสู่ท้องสมุทรเลยใช่ไหมพี่
ก็ต้องเอาแบบนั้นแหละ
นี่แหละพี่ชายโคตรอำมหิต
จะได้รู้ว่าแบบว่าพวกเรามันมือหนึ่งผิดทางไม่โทร ผิดทาง
โอ้
ผิดทาง
รู้ว่ามาได้พี่
เดี๋ยวบอกใครนะว่าเราเป็นโจร
ผมไม่เคยมาด้วย
อายเขาหมด
หมอหมอครับหมออยู่ไหน
ไอ้หมอก็ทำอะไรคุณไม่ได้
หมอก็ช่วยไม่ได้หรอกครับ
ใช่ใช่ครับ
ผิดทางไหมโทรผิดทาง
มันทางไหนเนี่ยพี่ผมเริ่มมึนนะ
ขวาขวาขวา ขวาขวา
โอ้โหคือช่องกลางโอเคพี่
โอเค ใช่รอแป๊บนึง เฮ้ยอ้าวเฮ้ยอ๋อเขาเพิ่งไปตกปลากันเสร็จ
แล้วผมภูมิใจมากเลยเนี่ยเรากระทืบตำรวจแล้วมีคนบอกว่าโคตรเท่อะพี่
ฉากแบบนี้ไม่ได้เห็นบ่อยๆ ไปเช่าเรือไหมโท
ไม่พี่อุ้มศพยังพี่ศพ
เอ้าเขามาป่ะเนี่ย ศพไม่มาด้วยเหรอ
ผมปล่อยศพไว้ด้านบนนะพี่
เอาเชี่ยไปเลย ศพยังอยู่ไหม ยังอยู่ ทำไรน้องผมเหรอครับก่อนนั้นเนี้ย เอาผิดคน
พี่ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ใจเย็น
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพอแล้วครับ
เอาไปทิ้งทะเลซะเลยดีกว่า เอ้าผิดคัน ผิดลำนึกว่าลำเพื่อนเรา
คันนี้ครับพี่ แล้วหน่วยสนายยังอยู่ครบไหมครับเนี่ย
น่าจะยังอยู่นะ
อยู่ครบครับ
โอเคครับ
ตอนนี้
ไปตรงนี้เลยไมโทรเดี๋ยวพี่มาร์คให้ ไปตรงที่ไม่พี่มาร์คเลย
ได้ครับ
เฮ้ยโอ้ยอย่าทำผมเลยครับเรามาเจรจาธุรกิจกันดีกว่า
โอ้ยธุรกิจอะไรตอนผมโดนเนี่ยคุณไม่มีเมตตาเลยนะ
ได้ครับได้ครับธุรกิจอะไรอ่ะตำรวจมืดหรือเปล่า ไม่คุยกับเขาก่อนไหมโทรธุรกิจมืดหรือเปล่าล่อตำรวจมาให้พวกผมอ่ะ
ไม่มืดครับไม่มืดขาวครับ
เออใช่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 
ขาวเหรอ คือแบบ อันนี้ไม่ใช่ผบ.หรอครับ
ไม่ใช่ครับ แต่ผมอาจจะเล่าค่าผบให้ได้นะ
อ่า ใช่เหรอแล้วเราจะเชื่อใจได้ไงอ่ะ
ไม่แต่ผมไม่โกรธผบดิผมโกรธคุณน่ะ
ไม่ทำอะไรให้อะครับ
ไปหั วฟ้าฟ้าครับอันนั้นก็รับหลังผมเหมือนกัน
ไม่จริง
แล้วเราจะเชื่อใจได้ไงอ่ะ
ผมเป็นคนดีตลอดเลยนะผมอยู่สนอ่ะไม่จริงนะครับ
ใครก็พูดอย่างนี้ทุกคนแหละครับคนที่จะโดนล่ะ
จริงครับจริง
โอเคแถวนี้คลื่นน่าจะสงบแล้ว อ่า
คุณปล่อยลงผมลงทะเลผมไม่มีวันตายนะ ผมเป็นอควาแมนอ่ะบอกไว้ก่อน
โอเคครับ มีอะไรจะสั่งเสียไหมอ่ะ
เอ้ยพี่อย่าเพิ่ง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 สั่งเสีย
ฮะ อ่า
ตรงนี้มันตกปลา FK ไหมพี่
ไม่ ตรงนี้มัน
เดี๋ยวเราเอาศพมันไปให้แบบประชาชนดูพี่ดูความขายหน้าเว้ย
อ๋อโอเคโอเค ฮัลโหลครับ
นอนหลบ
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลอยู่ไหม เขาน่าจะไม่อยู่อ๋อ ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลช่วยด้วยครับประชาชนประชาชนช่วยด้วย
เฮ้ยช่วยเงียบหน่อยครับช่วยเงียบหน่อยครับ ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
ว่าไงครับ
คุณดูตำรวจที่อยู่ข้างล่างผมดิ คุณเคยมีความแค้นกับตำรวจปะเดี๋ยวผมให้เลย คนเนี้ย
ที่ผมไม่มีอะดี
ใช่เหรอ
ใช่
เคยแบบไม่เคยโดนตำรวจจับอ่ะครับ
ใช่ครับไม่เคยทำครับ
เนี่ย เอ้าตกไปแล้ว
สิ่งไม่ดีอ่ะ
โอ้โห
ตกไปแล้ว
อะไรอ่ะ
เขาตกไปแล้ว
ไม่มันยังอยู่บนเรืออยู่เลยพี่
ยังอยู่อยู่เลยยังอยู่อยู่เลย
อ้าวเหรออ้าวเหรอ
ใช่ใช่
อ้าวอุ้ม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 
แล้วคุณไม่มีคิดแค้นเลยเหรอแต่ว่าผมจะบอกให้นะว่าตำรวจทำอะไรกับผมไว้บ้างอ่ะ
ว่า
เขากระทืบผมอ่ะ
คุณถ่วงน้ำก็เลย
อะไรอย่าจะมาถ่วงน้ำเนี่ยนะครับ
เอาให้เออ
ให้ผมปล่อยเลยไหมพี่
ปล่อยเลยเอาเขาถ่วงน้ำเลยบ๊ายบาย
ไปแล้วพี่ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย แค่นี้แหละเขาก็จะจมอยู่มหาสมุทรไปตลอดกาล
ไปพี่เรากลับดีกว่าเขาจบโลแล้วใช่ไหมพี่
ไป น่าจะ
โอเคครับสำหรับใครชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ พี่ชายช่วยบ๊ายบายหน่อยดิ
บ๊ายบายครับทุกคน